สถานที่ใหม่ <laughs> เข้าทาง เออมันก็นำน่าจะ บรรยากาศอย่างนี้มันน่าจะพูดในสิ่งที่มัน สรุปมาแล้วเนาะ นานานาหลายหลากมาก สารพัด คำว่าสรุป ก็ถือโอกาสต้อนรับขับสู้ครับสำหรับท่านที่ติดตาม บ้านเรา ดอท ที วี นาทีนี้มันเป็น Facebook ไปแล้วนะฮะ หรือว่า Face Live Live เข้าไปแล้วนะครับแปลว่าถ่ายทอดสด นะครับเพราะฉะนั้นการที่ถ่ายทอดสดนั้นน่ะมันก็อีกเป็นอีกบรรยากาศหนึ่งกันสักทีเดียวเลย มันจะหลุดอะไรต่างๆนานาไม่ได้ นะผมเองต้องระวังเหมือนกัน ในการที่พูดจาเพราะเวลามันไปแล้วมันเอาคืนไม่ได้ครับ นี่คือสิ่งที่ พยายามเหลือเกินในการจะนำเสนอในสิ่งที่มัน เรียลไทม์ทันทีทันใดเพราะว่า อะไรก็ตามที่อยู่ในตัวตนของเราเนี่ยมันสามารถที่จะบอกให้กับผู้อื่นได้รู้โดยฉับพลันทันใดไม่ว่าจะเป็นความสามารถเฉพาะตัวทำนู่นนี่นั่นได้จริงประมาณนั้นนะครับ เอาละ สิ่งที่อยากจะนำเสนอก็คือเรื่องของ มนุษย์นี่แหละครับ นะ มนุษย์เนี่ยจะบอกว่าเป็นตัวปัญหามันก็ใช่ นะ หรือจะเป็นคนแก้ปัญหามันก็ใช่ ผูกปัญหาก็ใช่ โอ้มนุษย์เนี่ยมัน สารพัดสารพัดจริงๆทุกสิ่งทุกอย่าง อยู่ในตัวมนุษย์นี่แหละครับ ถ้าจะย่อส่วนกันแล้วกัน รู้จักคำว่าธรรมชาติไหมครับ ธรรมชาติ วิธีคิดเพื่อสรุปคำว่าธรรมชาติมีอยู่คำสองคำเองคือ สิ่งแวดล้อมทั้งหมดเอามาจากตัวเราเนี่ย ตั้งแต่เศษหนึ่งส่วนร้อยล้านของมิลลิเมตร นะออกไปหมดเปิดไปสู่ infinity ทั้งหมดรวมแล้วในในโลกทั้งหมดนะ นั่นคือเรื่องราวของธรรมชาติ ไปภาพของ macro กว้างใหญ่ไพศาล macro World Wide Web อะไรก็ว่าไป นั่นคือเรื่องราวธรรมชาติทั้งสิ้น ครับ ทีนี้ ย่อส่วนจากธรรมชาติอันกว้างใหญ่ไพศาลมาเป็น เรา ตัวเราเนี่ยก็ธรรมชาติ เห็นไหมฮะ ถ้ารู้จักตัวเราเข้าใจตัวเรา เห็นตัวเราจนหมดตัวเรา ก็จะรู้เข้าใจเห็นธรรมชาติจนหมดธรรมชาติ ย้ำคำว่าเรา ประกอบไปด้วย ร่างกาย ใจ จิต เห็นไหมครับ ร่างกาย ใจ จิต โอ้ น่าจะเข้า ผมว่า ท่านรู้คำสามคำ แล้วเข้าใจหรือเปล่าไม่รู้ รู้แน่นอนภาษากายใจจิต แต่เข้าใจ เข้าใจร่างกายของเรา จะเข้าใจในเรื่องอะไรร่างกายของเรา จะเข้าใจโดยการผ่านวิชาที่เรียนรู้ทางโลก ที่เรียกว่ากายภาพ หรือวิชาอนาโตมี พอไหมครับ อันประกอบไปด้วยเอา หน่วยเล็ก โมเลกุล ใหญ่ขึ้นมาหน่อย เซลล์ ใหญ่ขึ้นมาหน่อย ทิชชู่ ใหญ่ขึ้นมาอีกเป็น ทิชชู่คือเนื้อเยื่อเนาะ แล้วก็ใหญ่ขึ้นมาอีกเป็นอวัยวะจะเป็นหู หู ตา จมูก ปาก ลิ้น ฟัน มือไม้ ก็คือออร์แกน ทั้งหมดรวมออร์แกนทั้งหมดก็เป็น body ก็คือรูปร่าง ก็คือกาย นั่นคือวิชา anatomy กันแล้วกัน กายวิภาค โอเคนะ หรือกายภาพก็ว่าได้ physical ไม่ผิด โอเคนะ เอาล่ะ กายใจจิต จะอธิบายเรื่องกายใจจิตเนี่ย สามอย่างเนี่ย มันรวมเป็นที่เดียวกัน ต้องเข้าใจทั้งกายทั้งใจทั้งจิต จึงจะแยกได้ พอแยกก็จะรวมได้ ผมพยายามหาสิ่งที่จะช่วยอธิบาย เอาเป็นว่าเอาแก้วน้ำก็แล้ว แก้วน้ำเป็นของแข็ง หรือเป็นร่างกายแล้วกัน ส่วนน้ำอยู่ใน แก้วก็คือใจ มันจะอ่อนไหว ใจเนี่ยมันจะไหว มันจะอ่อนไหวมาก คือความรู้สึก ความรู้สึกความนึกคิดเรื่องใจ นะฮะ แล้วจิตล่ะ <laughs> เอาไงเนาะเรื่องจิต โอ้ อืม ถ้าผมหาสิ่งที่มาอธิบายเรื่องจิตได้อย่างที่ท่านเข้าใจได้นะ ผมก็แบบว่าไม่ใช่ธรรมดา อ๋อ น้ำแข็ง <laughs> น้ำแข็งหนึ่งก้อน อ้าวอยู่ไหนแล้วน้ำแข็ง เอาเป็นว่า นี่สมมติว่าเป็นน้ำแข็งทั้งก้อน สมมติก็แล้วกันง่าย นะฮะ ป๋อมอยู่ในตรงนี้ เอาไว้ในแก้ว คำว่าน้ำแข็ง ก้อนขนาดนี้ไม่นานนัก น้ำก็หยดติ๋งๆนะ หมดน้ำ น้ำหมด ใจนี่คิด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  สุดความคิด เหลือจิตอย่างเดียว คือไม่มีอะไรเลย เพราะน้ำแข็งมันละลายหมดแล้ว เนี่ย มันเป็นน้ำไปนะจิตไม่มีอะไรเลยเห็นไหมจิตเนี่ยไม่มีอะไรเลย เป็นนามธรรมที่ บริสุทธิ์ จิตบริสุทธิ์ เอาสิงานนี้ต้องมาอธิบายเรื่องจิตบริสุทธิ์ถามว่าจิตคืออะไร จิตคือความสว่าง ความสว่างแบบที่เรามองเห็นนี่ใช่ไหม มองเห็นเสียงเห็นนี่ใช่ไหม นะคำว่าความสว่าง ไม่ใช่หรอกครับ ไม่ใช่เลย จิตคือความสว่าง มันเป็นความสว่างที่เราสามารถเห็นได้ในตาเราขณะที่เราหลับตา อยู่ในท่ามกลางความมืดด้วยซ้ำไป ผู้ใดก็ตามที่สามารถเห็นความสว่างในตา ซึ่งอยู่ในท่ามกลางความมืดผู้นั้นจะเห็นจิตของตัวเอง จำแม่นๆคำพูดนี้ผมพูดมาตั้งแต่ วันที่หนึ่งมกราคมปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด มาถึงนาทีนี้มัน ถ้านับเป็นวันนะ วันนี้คือวันที่ยี่สิบ หก มิถุนายน วันที่ยี่สิบห้า นะเสาร์ยี่สิบห้ามิถุนา สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าถามว่ากี่ปีครับตั้งแต่สามสิบเจ็ดถึงห้าเก้ากี่ปี ได้ไหมครับ คำว่าจิตคือความสว่าง ความสว่างคืออะไร อ้าว เอ๊ะก็บอกคือจิต จิตคือความสว่าง ความสว่างคือจิต ไปต่อได้ไหมเนี่ย ถ้าไปไม่ต่อก็จบนะ มันต้องมีช่องทางในการไปต่อ จิตคือความสว่างความสว่างคือบุญอ้าว เอ๊ะบุญคือความสว่าง เอาอะไรมาพูดเนี่ย อย่างนั้นแสงสว่างที่มองเห็นเออบุญอยู่ตรงนี้ใช่ไหมเนี่ยมันสว่างเนี่ย นะ <laughs> เออ นี่เหรอบุญความสว่างอยู่ที่นี่เลยบุญ แล้วทำบุญอยู่ที่นี่เอา ทำบุญด้วยเงินทำบุญด้วยข้าวสารทำบุญด้วยน้ำทำบุญด้วยของกินของอยู่ของใช้และของเก็บ กับความสว่างมันคนละเรื่องนะ เสร็จเลยไขสอนผมครับ ไปไม่เป็นเลย จิตคือความสว่าง ความสว่างคือบุญ โอ้ งั้นก็บุญคือปัญญาสิ่งนี้จะรู้ได้โดยปัญญาทีนี้เอา เอา มีมาปัญญา องค์ความรู้ความรู้กับปัญญา องค์ความรู้ รู้ว่าเอา น้ำในแก้วนี้มันประกอบไปด้วยอะไร รู้เครื่องคอมพิวเตอร์ รู้เรื่องของอาคารบ้านเรือน ไอ้ความรู้เหล่านั้นคือปัญญา ใช่บางท่านอาจจะสรุปเช่นนั้นแต่ผมบอกว่าไม่ใช่ ก็ย้อนแย้งเพราะนั้นเข้าใจจ้า กายใจจิตสามคำเนี่ยนะ มันเป็นส่วนย่อของมาจาก แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ นั่นคือเรื่องราวของพระไตรปิฎก เออ <laughs> จะบอกให้ทราบไว้ ในพระไตรปิฎกมันมีเท่าไหร่พระวินัยพระสูตรและพระอภิธรรม แปดหมื่นสี่พัน ความหมาย ย่อเรียบร้อยเลยเหลือกายใจจิต โอ้ตายเลยใจสมนะครับเนี่ยตำราเล่มไหนเนาะนะ ไม่รู้ <laughs> ผมก็มีอยู่แค่นี้ครับ ดูสิครับ ยิ่งใหญ่ไหม กายใจจิต ย่อแล้วก็คือ ย่อทั้งโลกเลย <laughs> เห็นไหมครับย่อทั้งพระไตรปิฎกทั้งเล่มเดิม นะ อ้าวมาถึงปัญญาก็มีคำว่าศีลสมาธิปัญญาอีก เอาดูสิงานนี้ ใช่ไหมฮะ ศีลสมาธิปัญญา เปลี่ยนคำได้ไหมครับสติสมาธิปัญญาดีไหมครับ เห็นไหม จะปรับให้หมดอันนี้ เพราะศีลสมาธิปัญญาเนี่ยฟังกันมาหลายร้อยรุ่นคนแล้ว อ่า อย่างน้อยก็ สองพัน กว่าปีก็แล้ว มันก็ยังไม่รู้ว่าอะไรคืออะไร มันไกลตัวหรือเปล่าศีลสมาธิปัญญา ที่จริงมันก็ไม่ไกลนะ เออ อันนะ สติสมาธิ ปัญญา จะง่ายกว่าเยอะในการอธิบาย สติคือคำว่ารู้ตัว ที่ผมพูดเนี่ยถ้าผมพูดอย่างโดยที่ไม่รู้ตัวผมเสียคนนะพี่ <laughs> ใช่ไหม นะ นะนี่มันถ่ายทอดสดนะเนี่ย World Wide Web นะคนอเมริกาคนไทยในอเมริกาฟังออสเตรเลียญี่ปุ่น เนเธอร์แลนด์ นะแอฟริกาเหนือใต้ว่าไป <laughs> ดูสิครับ นี่มันไปขนาดนี้นะถ้าผิดผมเสียคนนะ งั้น มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนักนะครับในการที่จะใช้คำว่า แปดหมื่นสี่พัน พระขันธ์ย่อแล้วเหลือแค่สามกายใจจิต ก็หวังว่าคงจะ ไหวเนาะพอไหวถ้าพอไหวได้ก็ค่อยๆไปด้วยกัน ไอ้เรื่องนี้พูดกันมาหลายร้อยรุ่นคนแล้วพูดกันมา สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ปีมาแล้ว อืม นี่บ้านเรา ดอท ที วี เนี่ย เชื่อว่า มาชี้ให้เห็น งั้นท่านผู้ใดที่ที่รับได้ ก็ถือว่าเป็นบุญ เป็นบุญท่านนะ ผมน่ะมีแล้วบุญ <laughs> ผมบอกบุญคือปัญญา ผมมีแล้วแน่ๆด้วย นะ เพราะฉะนั้นก็ ให้รู้จัก เรื่องบุญเรื่องปัญญากันค่อนข้างจะ นะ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 อืม เพราะฉะนั้นก็ถือโอกาสอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า หลังจากที่เห็นเนี่ยเป็นงานสรุปนะครับ เป็นงานสรุปแล้วตอนนี้เพราะว่า เรา ลุยอยู่ในขยะมาเยอะแล้วล่ะครับ <laughs> นะตีขยะ ขย้อนขยะ ออกมาให้มันเป็น อะไรเป็นเพชรซะนี่ เจรไนมาให้เรียบร้อยแล้วครับมันมีเหลี่ยมมีคมอะไรของมันเพราะฉะนั้น ขอได้โปรด ใช้ศักยภาพส่วนตัวในการฟังอย่างวินิจพิเคราะห์ มิฉะนั้นแล้วก็จะกลายเป็นถูก อะไร ถูกลากถูกดึงถูกโยงถูกพ่วง ตาบอดนำทางเยอะแยะเลย ตอนนี้ตาสว่างแต่นำทางเพราะประกาศตัวตนว่าตาสว่างสว่างภายในนะครับประกาศตัวตนเรียบร้อยแล้ว นำทางให้ไปสู่จุดมุ่งหมายมุ่งหมายนั่นก็คืออะไรล่ะ มุ่งหมายเรื่องอะไรเนาะรวยเหรอ หลายท่านจะบอกคงใช่ ผมบอกไม่ใช่ฮะความรวยไม่ได้เป็นเครื่องชี้วัด ในสิ่งที่บอกว่าปัญญาครับ แต่ปัญญาก่อให้เกิดความรวยเหมือนกันนะ <laughs> งั้นความร่ำรวยทั้งหมดนั้น ก็ของอยู่ของกินของใช้ของเก็บนะครับคนที่มีสิ่งนี้จะมีของอยู่ของกินของใช้ของเก็บบอกให้ทราบว่า ทุกคน นะเพราะฉะนั้นขอให้มีความภาคภูมิใจ ในสิ่งที่เป็น ตัวตนของท่านที่กำลังชมอยู่ในขณะนี้นะครับ ถ้ามีของอยู่ บ้าน ที่อยู่อาศัยใช่ไหมล่ะของกินอาหารประจำวัน ของใช้ก็เครื่องผ่อนแรงทั่วไปทั้งหมดนะแล้วของเก็บ จะเก็บอะไรก็สต็อกเอาเองก็แล้วกัน <laughs> พอเวลาสิ้นสุดแล้วก็ จะเอาของอยู่ของกินของใช้ของเก็บไปด้วยก็ก็เชิญครับก็ทำได้ ถ้าทำไม่ได้ก็นะ ก็มีปัญญาเนี่ยฮะที่จะ วินิจฉัยสิ่งเหล่านี้ได้ ค่อนข้างจะลงตัวและจะเป็นความสุขในระดับที่พึงพอใจเป็นอย่างยิ่งนะฮะผมว่างั้นนะ <coughs> เอาฮะ กายใจจิต พอมองออกไหมครับตอนนี้หรือยังงงอยู่ ถ้ามากไปกว่านั้นผมว่า จะงงไปอีกเยอะ งั้นเอาไว้เป็นการบ้านแค่นี้ก็พอ นะอย่าเพิ่งเลยครับ เริ่มต้นขนาดนี้ ก็ อธิบายขยายความโดยใช้น้ำใช้แก้วใช้น้ำแข็งออกมาน่าจะ มองเห็นได้ชัดเจนอีกครั้งครับ คำว่าน้ำแข็ง นั่นแหละครับคือ ใจกับจิตมันรวมตรงนั้น ถ้าน้ำแข็งมันกลายเป็นน้ำหมด เป็นน้ำ แปลว่าใจแล้วจิตอยู่ไหน เห็นไหม เนี่ยฮะ จิตเนี่ยฮะมันสิ่งที่ศึกษายากมาก ระดับของจิตยิ่งละเอียดอ่อนเหลือเกิน เอานะผมว่าท่านเข้าใจเมื่อเข้าใจก็รอวันเข้าถึงครับจะพาเข้าถึงสิ่งนั้น นะขออนุญาตประกาศตัวตนบ้านเรา ดอท ที วี นะอย่าลืมนะฮะท่านใดที่จะติดตามอย่างใกล้ชิดก็คือ ไอ ดี ไลน์ ยี่สิบสองจุดเจ็ด นะเรามีแอดมินทุกคอมเมนต์นะฮะ ผมจะผ่านตาผมหมด นะครับให้ความสำคัญหมดนะฮะทั้งเห็นด้วย แล้วก็ยกไว้ส่วนหนึ่งผู้ที่เห็นด้วยโอเค กลุ่มนี้นะฮะแต่กลุ่มจะไปเร็ว กลุ่มที่ไม่เห็นด้วยไม่เป็นไรครับชะลอไว้ก่อนไม่เป็นไรแต่ถ้าหากว่ามีมีปัญหาเรื่องสุขภาพนะครับ ผมรู้ว่ามนุษย์เนี่ยมีปัญหาเรื่องสุขภาพมาตั้งแต่แรกเกิดแอ้มามีปัญหาเลยครับจนตั้งถึงวันตาย หากว่า กลุ่มที่มันยังไม่เห็นด้วยหากว่ามีสุขภาพไม่ดีนะครับมา สองมือผมเนี่ยครับ <laughs> ไม่ต้องทำอะไรรักษาร่างกายได้แน่นอน รักษาใจด้วยว่าปรับใจปรับความรู้สึกนึกคิดให้ได้แน่ๆแล้วก็พัฒนาสู่จิต แล้วก็สิ้นสุดก็ ขอเป็นชาติสุดท้ายด้วยกัน ชาตินี้ครับเพราะอย่าเกิดอีกเลยครับ เกิดอีกก็ทุกข์อีก นะ ตั้งเป้าไว้ตรงนี้ท่านที่มีอายุมากน้อยค่อยในประการใดก็ ค่อยๆศึกษากันไปทางโลกอย่าลืมนะไม่พอหาให้พอ ไม่มีหาให้มีไม่พอหาให้พอ พอเมื่อไรขีดเส้นใต้เอาไว้ แล้วก็ก็มาสู่ทางด้านฝ่ายธรรม ความสมบูรณ์กายใจจิต หรือว่าความสุขในการดำรงชีวิต ก็จะดีขึ้นจะใช้ชีวิตง่ายขึ้นเยอะหิวก็กินง่วงก็นอนร้อนก็อาบน้ำคันก็เกาตายก็เผาไม่เผาก็ฝังก็ฝังก็ไม่ฝังก็ดอง คิดอย่างผม ผมคิดอย่างนี้ผมมาตลอด ผมจึง มีสิ่งต่างมาเล่าให้ท่านผู้ฟังได้กรุณาพิจารณาไม่ใช่ให้เชื่อนะ อย่าเชื่อผมโดยง่ายเพราะว่าผมจะมีสิ่งที่ไม่เหมือนใคร แล้วก็เชื่อมั่นว่าไม่มีใครเหมือนด้วย และสิ่งที่มีให้ประโยชน์กับทุกคนด้วย อ่าผมเชื่อมั่นตรงนั้นมากๆนั้น ก็พยายามที่จะถ่ายทอดสิ่งนี้ให้กับมนุษยชาติก็คือทุกคนทุกท่านนั่นแหละครับที่ติดตามบ้านเราอย่าลืมคอมเมนต์ครับ เป็นสิ่งที่ประเสริฐมาก นะฮะ
Subscribe
ที่เขาใช้คำว่า subscribe เออ subscribe อ่ะกดช่วง
ติดตาม
อ่าก็คือติดตามไปเรื่อยๆเนี่ยเพราะพอเวลาอัพโหลดขึ้นมาปุ๊บ มันจะบอกสัญญาณจะบอกท่านนอนอยู่ก็มาแล้วจ้าอย่างเงี้ย ก็มาดูอัปเดตให้กันเป็นประจำพอไหมครับ ผมว่าน่าจะพอนะมากกว่านี้มันจะเลอะ เกรงผมเกรงจะเลอะ ถ้าเลอะแล้วท่านก็สับสน ผมไม่สับสนนะครับเพราะมันอยู่ในตัวผม <laughs> ผมไม่ได้ใช้ตำราเล่มไหนไม่มีหรอกครับจริงๆมีแต่มือเปล่าไม่ได้ใช้เลย อย่างนี้เป็นต้นผมอยู่ในตนตัวกายใจจิตเอามาใช้เมื่อไหร่ก็ได้โอเคนะ ตกลงเอาแค่นี้ก่อนขอบคุณมากครับผม